ค่ะ
ตั้งใจจะแต่งงานไหมคะ
ก็ <laughs> ถามว่ามันคือความความฝันสูงสุดของผู้หญิงนะคะในการแต่งงาน แต่ตั้งแต่โทนี่แต่งงานไปแล้วอะค่ะ แล้วโทนี่บอกพี่แคนดี้มันเปลืองตังค์มากเลยนะ เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนมุมมอง <laughs> พี่แคนดี้มันใช้ตังค์เยอะมากเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เลย เออเนาะในภาวะอย่างเงี้ย เราอยู่กันเหมือนแต่งงานอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องจัดก็ได้ งานแต่งอะเออไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ละใช้งานโทนี่จัดงานแต่งเรียบร้อยแล้วเออไม่เปลือง
อยากมีสักครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังมีนะ moment ที่เราเห็น เราเราเราจะอินอะเวลาที่เราเห็น moment ที่มีใครสักคนหนึ่งถูกขอแต่งงาน น้ำตาเราไหลตลอดเลยเราอินนะ เราแบบมีความสุข ก็อยากมี moment นี้บ้างอะไรแต่ว่าถ้าเรื่องจัดงานก็อาจจะไม่ต้องจัดใหญ่โตหรืออะไรสุดท้ายแล้วการจัดงานมันอาจจะเป็นการที่ ให้เกียรติกันและกัน เพื่อเป็นการบอกให้ทุกคนรู้หรือให้เกียรติทางครอบครัวแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องจัดใหญ่โต แต่ก็เอาไว้เมื่อเมื่อพร้อมทุกอย่างจริงๆนะคะ ทั้งพร้อมทั้งแบบตัวเราพร้อมมากๆอยู่แล้ว แฟนเราพร้อมอยู่แล้ว แต่ด้านการเงินยังไม่พร้อมเท่าไหร่เงี้ยรอได้รอได้
เรียกว่ารอเขามาคุกเข่าขอ
อะไรนะคะ
รอเขามาคุกเข่า
นำให้ขนาดนี้ <laughs> รอ ก็รอค่ะ เพราะว่า มันเป็น moment ที่นี่เชื่อผู้หญิงทุกคนอยากได้ แล้วเราก็เคยแอบคิดนะว่า แล้วถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะถูกขอในตอนไหนนะ จะถูกขอแบบเซอร์ไพรส์แค่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มี
อันนี้คือบอกเขาปะคะเนี่ย
ไม่นะเราคุยกันนะ นี่ไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย คือแบบก็แค่อยากได้ moment ที่แบบว่าต้องเซอร์ไพรส์ให้ได้นะ แล้วก็คือให้เรารู้สึกแบบ feeling เนี้ยต้องจดจำไปตลอดทั้งชีวิต ให้เรารู้สึกเป็นคนสำคัญของเขา อยากให้แบบ คือมันไม่ต้องใหญ่โตอะไรอ่ะ แต่ขอแค่แบบ ให้มันรู้สึกได้จริง ๆ อืม
อย่างคุณแม่หรือน้องเราอย่างเงี้ยค่ะมีมาแซวๆว่า จะแต่งงานไหมหรืออะไร
ไม่เลย พอตั้งแต่จบงานโทนี่ไปแล้ว ทุกคนรู้สึกว่ามันมันใช้เงินเยอะก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ ไม่จำเป็นแต่อย่างที่บอกไง เราก็เอ่อพี่เขาก็ถามเราเหมือนกันว่าเขาก็ อยากจะให้จัดงานไหมหรืออะไรเขาแกล้งเขาแกล้งถามเราเรารู้ แต่สุดท้ายเราก็บอกเขาไปในๆแล้วเราบอกว่า ถ้ามันเปลืองมากไม่ต้องจัดหรอกงานน่ะ แต่ขอแค่แบบว่า moment ที่มันแบบจดจำก็พอแล้ว
แสดงว่าเขาก็เกริ่นมาบ้างแล้ว
แอบมีพูดเพราะเขาเห็นเราแบบให้ความสำคัญกับงานแต่งโทนี่มาก แล้วเราก็แบบคือตั้งใจเขาก็เลยรู้สึกเขาคงอยากถามเราแหละ มันเป็นมันเป็นวันสำคัญของผู้หญิงทุกคน
อืมหรือแอบคิดว่าเอ้ยหรือจะขอเรา
มันมีช่วงหนึ่งมันมีวันหนึ่งที่ที่ตอนนั้นแอบกฎหมายอะกฎหมายคู่ชีวิตออกมาเขามีแอบถามนะแบบเฮ้ยแบบเอออย่างงู้นอย่างนี้ไหมแบบเออไปจดไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามก็เลยหันไปถามเขาว่า ขอจริง ๆ หรือขอตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเขาก็เลย เขาเลยต้องไปคิดแผนใหม่ เขาไปคิดแผนใหม่เพราะว่า คือเราอะเซอร์ไพรส์ยากเราเซอร์ไพรส์ยากเงี้ยเขาก็อาจจะคิดอยู่มั้งแต่ต้องเซอร์ไพรส์ให้ถึงนะแล้วก็แบบว่าต้องแบบขอเป็น moment ที่ต้องจดจำตลอดไปนะบอกรอบที่สามแล้วนะ
เรียกว่ารอลุ้นอยู่ตลอดทุกวัน
โอ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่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 ได้รอค่ะ เพราะว่าเราบอกแล้วทุกวันทุกวันอยู่ด้วยกันมันก็แบบมีความอบอุ่น มีความเซอร์ไพรส์ให้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ถึงขั้นรอ แหมเริ่มต้นเดือนแห่งความรักเรื่องความรักเลยนะคะ ก็ ปีที่เจ็ดค่ะเข้าสู่ปีที่แปดแล้วก็ก้าวข้ามอาถรรพ์เลขเจ็ด ไปแบบลุ่มๆดอนๆเหมือนกันค่ะ
มันยากไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมา
ก็มันจะยากในช่วงช่วงแรกค่ะคือได้เข้ามาก็ยากแล้วอ่ะกว่าจะได้มา ก็ต้องฝ่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะก็คือทั้งเขาทั้งเราก็ต่างก็มีมีคู่อยู่แล้วแล้วเรามาเจอกันในช่วงเวลาที่แบบมันมันไม่ใช่เลยอ่ะคือคุณก็มีคนของคุณเราก็มีคนของเราสุดท้ายก็ต้องจัดการตัวเองว่าถามหัวใจตัวเองว่าเราจะต้องการอะไรยังไงนะคะสุดท้ายเคลียร์แล้วก็หลังจากที่มีเขาเราก็ไม่ได้มีคนอื่นอีกเลยนะคะเขาก็เหมือนกันก็คือซื่อสัตย์ต่อความรักกันมาทั้งคู่ ในเรื่องของด้านการซื่อสัตย์ด้านความรักเนี่ยเราประคองกันได้ดีมากนะคะการดูแลกันและกันดีมากมีเรื่องเดียวที่มันจะเกิด เกือบทำให้เราต้อง แยกกันไปเลิกกันไปเรื่องเงิน หลายคู่เป็นนะก็คือว่าพอลงทุนทำธุรกิจอะไรด้วยกันเนี่ยแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่อง เอ่อคนให้มาจุกจิกให้มาอะไรเงี้ยค่ะก็เคยบอกเลิกกันไปเพราะว่าเอ่อไม่ลงตัวกันเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็ ก็เกือบเลิกลาสุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายก็คือผ่านตรงนั้นมาได้พอผ่านตรงนั้นมาได้มันทำให้เรามองข้ามจุดเล็กๆซึ่งเงินมันคือปัจจัยภายนอกเลยบอกว่าเราจะไม่เอาเรื่องปัจจัยตรงนี้มามาทำลายเราอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็โชคดีที่ที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วก็คือช่วงที่เราคบกันประมาณสัก สองสาม ปีแรกหลังจากนั้นปุ๊บปัญหาต่างๆเราจะต้องนั่งคุยกันให้เคลียร์กันให้ชัดขึ้นแล้วก็ไม่เอาแล้วเราจะไม่เลิกกันเพราะเรื่องเงินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตัดสินใจเลยว่าเราจะไม่ลงทุนทำอะไรด้วยกันแล้ว
ถูกต้องคือถ้าจะลงทุนกันก็คือจะแค่เป็นที่ปรึกษาจะไม่มีการเอาเอาเงินมาลงหรืออะไรหรือจะทำอะไรต้องคิดให้ดีคือเราก็เคยเหมือนไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำตรงนี้เราก็จะไม่ไปทำซ้ำและสุดท้ายเราที่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราจะทำอะไรร่วมกันมันก็มีสิ่งที่เราถนัดร่วมกันและช่วยกันทำได้อยู่
คือตกลงเลยว่าเรื่องเงิน
ค่ะ
ไม่เอาแน่
เรื่องเงินห่างๆกันไปก่อนคือแบบ เรากลัวนะแล้วอย่างหนึ่งก็คือเราเหมือนกับแบบว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนะคะต่างคนต่างบริหารจัดการเงินของตัวเองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหมือนเอาเงินมารวมกันแล้วบริหารจัดการเงินรวมกันแค่นี้ว่ามันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาแต่สุดท้ายทุกวันนี้ ใช้ใช้เวลาหรือใช้ชีวิตอย่างทุกวันนี้มันลงตัวดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ให้เรื่องเงินมาทำลายเราอีก
ๆจะแปดปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แปดปีแล้วมันก็จริงๆมัน ก็อย่างที่ทุกคนพูดนะคะความรักมันอาจจะไม่ได้ฟุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเหมือนแบบช่วงแรกๆแต่มันลงตัวมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้อะไรกันมาเยอะเราเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายเห็นว่าเห็นว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ที่พี่แคนดี้เลวร้ายมากๆเจอเรื่องราวที่แบบ คดีความหรืออะไรต่อมีอะไรเขาพิสูจน์ให้เราเห็นนะคะว่าเขาพร้อมอยู่เคียงข้างเราเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เลยมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องเล็กก็ผ่านมาแล้วเรื่องใหญ่สุดก็ผ่านมาแล้วแปดปีของเรามันเป็นบทพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง ของเรามาค่ะ
เรียกว่าคือมันเรียนรู้กัน ไปเรื่อยๆทุกวัน
ใช่ค่ะ เรียนรู้ทุกวันแหละเราก็ทำให้ทุกวันเป็นวันใหม่ของเราทุกวัน เจอกันก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยได้เจอกันไม่ได้แกล้งทำแต่เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เรารู้สึกว่าแบบเออมันคือทุกวันคือวันใหม่ของเราเสมอค่ะ
อ่ะถามถึงหลายคนจะพูดหลายแต่แรกๆว่า มุมมองความของเพศเดียวกันมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนจีรังยั่งยืน
แรกๆเราก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็เชื่อว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆคนนะคะก็จะมองว่าความรักของเพศที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยมันคือความรักลวงๆมันเป็นความรักที่ไม่จริงเนี่ยแคนดี้ก็พิสูจน์นะแคนดี้ก็อาจจะไม่ได้บอกว่ามันอาจจะยาวนานตลอดไปมันก็ต้องดูกันในอนาคตแต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าวันนี้แคนดี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนเราจริงๆความรักก็คือหัวใจจริงๆความรักมันก็คือความรู้สึกจริงๆนะคะแคนดี้ไม่เคยมองพี่เขาว่าเขาเป็นเพศไหนเลยนะจนถึงทุกวันนี้บางครั้งคนมาถามเราแบบเฮ้ยคบทอมเหรอเรายัง หรอเราเรามีความรู้สึกว่าเขาคือเขาเราไม่ได้มีความเราไม่ได้เลือกใครที่เพศอะไรแต่อย่างใดค่ะก็หนึ่งคู่ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราคบกันด้วยความรู้สึกจริงๆก็คือคู่ของแคนดี้นี่แหละก็อยากให้คนที่กำลังมองมองเพศที่สาม ที่คบกันแล้วกลายเป็นแบบว่าเป็นปัญหาให้ทั้งตัวเองให้ครอบครัวให้มองสมัย
อืม
แคนดี้มีความสุขมากนะ
อย่างพอเวลาคนพูดใส่หูเราว่าคบทอมคำนี้รู้สึกไง
จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเคยเคยคำนี้เคยรู้สึกเมื่อสมัยก่อนมาก่อนเพราะว่าเรานึกลึกในใจเรามีความรู้สึกว่าแม่เราไม่รับแต่วันนี้ครอบครัวโชคดีที่ครอบครัวโชคดีที่คุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เข้าใจแล้วก็ไม่ได้มีใครรู้สึกว่ามันคือปัญหาหรือหรือรู้สึกว่าเป็นสิ่งผิดสำหรับเรามันก็เลยไม่เป็นสิ่งผิดเลยเวลาใครพูดว่าเฮ้ยคบทอมเหรอคบผู้หญิงด้วยกันเหรอ ไม่รู้สึกอะไรเลยกลับรู้สึกว่าใช่ฉันภูมิใจที่ฉันทำให้ทุกคนเห็นว่าเป็นไงล่ะเพศเดียวกันคบกันแล้วแล้วเขาดูแลเราดีมาก เรามีความสุขแล้วคนที่มีความสุขไม่ใช่แค่เราเขาดูแลไปถึงแม่เราได้ด้วยดูแลครอบครัวเราได้ด้วย แค่นี้ก็รู้สึกว่า โลกมันไปถึงไหนตอนไหนแล้วอืมเปิดใจเถอะอะไรเงี้ย
คือเรียกว่าสามารถลบคำสบประมาทจากคนอื่นได้
ใช่ลบลบได้แบบจริงๆเลยนะคะสำหรับคู่ของเราและไม่ใช่คู่ของเราไม่ใช่แค่คู่เราเอ่อคนข้างกายเราอย่างพี่ปิ๊กผู้จัดการก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาก็เป็นทอมก็อยู่ด้วยกันกับแฟนเข้ามาตั้งสิบสอง สิบสามปีหรืออีกหลายๆคู่ที่อยู่รายล้อมตัวเราแคนดี้ว่าทุกวันนี้แคนดี้กลับกลายมองมองคนรักอะค่ะไม่ว่าจะเพศไหนแคนดี้มองเขาอย่างมีความสุขทุกคู่เพราะว่าเรามีความสุขตรงนี้มาแล้ว
หนึ่งเรื่องของบ้านที่เป็นเรือนหอใช่ไหมของตากอากาศหรือไม่รู้ว่าของโทนี่กับแก้วที่เขาใหญ่
อ๋อที่เขาอยากของโทนี่กับแก้วค่ะโทนี่เขาสร้างบ้านหลังนี้ไว้คือจริงๆเป็นความฝันของเขาคือการแบบว่ามีชีวิตที่สันโดษปลีกวิเวกเขาได้บ้านหลังนี้มาแล้วเขาก็มีแก้วเข้ามาเติมเต็มในชีวิตพอดีก็เลยกลายเป็นเรือนหอเขาไปเลย
หลายคนแซวว่าเรือนหอนี้ร้อยล้าน
อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงค่ะอืมเอาแค่แบบพอสมฐานะไม่ไม่ถึงร้อยล้านแน่นอนค่ะ
เก้าสิบเก้า
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะน่าจะประมาณสิบห้ายี่สิบล้านประมาณเนี้ยค่ะ
อืมจริงๆรู้สึกไงที่แบบคนมองว่าแบบดูอลังการมาก
ก็ก็ดีไงที่แบบว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวสมถะครอบครัวเล็กๆค่ะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะก็บ้านหลังนี้เล็กๆพออยู่อบอุ่นอบอุ่นค่ะถ้าเกิดมองว่ามันมันเป็นหลังใหญ่โตมากขึ้นมาอะไรก็ ดีใจจังเลยนะคะใช้เงินเท่านี้แต่ว่า สามารถทำแบบให้ดูแบบเฮ้ยดูอลังการได้อะไรเงี้ยสมกับที่เขาตั้งใจจะใช้เป็นบ้านที่เขาจะอยู่จนกับคู่ชีวิตของเขาจนบั้นปลาย
อืม
ค่ะ
ไม่ถึงแน่ๆร้อยล้าน
ไม่ถึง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 ยืนยัน
อืมจริงแล้วเป็นไงบ้างเราเห็นความสำเร็จของน้องเรา
โอ้โห ก็คือ ตอนนี้เราวางใจแทบไม่ได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะคอยถามไถ่ตลอดโทนี่เป็นไงทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนอยู่กับใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนนี้คือพอมีแก้วเข้ามาแล้ว ทำให้เราวางใจทั้งคุณแม่ด้วยนะคะคือสบายใจได้สองคนนี้เขาพากันไปในทางที่ดีเขาดูแลกันดีน้องเราถูกดูแลดี <laughs> น้องเราดูแลเขาดีด้วย
คุณแม่ยังเร่งไหมคะเรื่องหลาน
ค่ะ คุณแม่ไม่เร่งค่ะแต่พี่สาวเนี่ยตัวเร่งเลยเราบางทีเราแบบเราเป็นคนรักเด็กเราก็ซ้อมเลี้ยงเลี้ยงลูกชาวบ้านเขามาเยอะแล้วน้องร้อยน่ะก็แบบเอาลูกชาวบ้านเขามาเลี้ยงจนจะเป็นลูกตัวเองอยู่แล้วตอนนี้ก็รอลูกโทนี่แต่ว่าโทนี่บอกว่าขอเวลาใช้ชีวิตคู่ก่อนแต่เราก็บอกว่าพร้อมก็ปล่อยเลยเลยให้ธรรมชาติไปเลยนะอะไรเงี้ย
คือเร่งเขาตลอด
เลี้ยงเขาตลอดแล้วก็คือมีทีก็มีแฝดสองแฝดสามไปเลย เอ้ยเอาแบบไว้บ้านเราคนไว้บ้านแก้วคนโทนี่เลี้ยงคนอะไรเงี้ยก็แบ่งกันเลยอะไรเงี้ยเราพร้อมเลี้ยงมากนะ
เรียกว่าจัดพร้อมแล้วว่าใครๆบ้าง
ใช่ใช่จัดแล้วก็คือแล้วก็เวียนกันให้หลานจะจะจะได้รู้จักแบบเออนี่คิดไปก่อนแล้วนะคิดไปแล้วว่าเออถ้าสามคนก็พอดีไงสามบ้านแล้วก็เวียนกันปล่อยให้หลานรู้จักพวกเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออก็สามไปเลย
เราคิดแล้วได้ปรึกษาแก้วโทนี่ยังคะ
ยัง <laughs> คิดเองคุยกับแม่คุยกันแล้วนะตกลงกันแล้วด้วยนะโอเคนะแม่เลี้ยงอย่างนี้อย่างนี้นะ ตอนตอนเนี้ยโทนี่จะรู้เพราะว่านี่แหละเพราะสัมภาษณ์นี่แหละ
เรียกว่าคิดแทนเขาไปก่อนแล้วตอนนี้
ไปก่อนแล้วก็คิดไปก่อนน้องยังไม่ว่างคิดเออแม่แม่แม่กับพี่สาวว่างไงอยู่บ้านทั้งวันก็คิดให้แล้วเราคิดด้วยว่าจะเลี้ยงยังไงถ้าเป็นผู้ชายจะเอ่อดูยังไงยังไงแต่ชื่อยังไม่ได้ตั้งเดี๋ยวต้องให้เขาช่วยช่วยตั้งกันอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ